ต่างชาติมาเมืองไทยนะทำคลิปว่าประเทศไทยเป็นประเทศในโลกที่สามวันนี้มีครีเอเตอร์ต่างชาติสองคนมาให้ดูคนแรกเลยค่ะเธอบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศในโลกที่สามหรอ นี่ไงประเทศในโลกที่สามฉันขอบอกเลยนะว่าเมืองไทยน่าทึ่งมากๆเธอดูสิมีแบบว่าจัดกิจกรรมกลางแม่น้ำอาหารก็เลิศที่เที่ยวก็ดีห้างก็ดังโอ้สถานแหล่งบันเทิงมีเพียบดูดีมากๆห้างหรูหราแบรนด์เนมชั้นนำไม่ต้องพูดถึงมีทุกยี่ห้อท้องถนนประดับประดาด้วยแสงไฟคือฉันขอบอกเลยว่าคุณสามารถเลือกได้ระหว่างความหรูหราอยากจะผจญภัยประเทศไทยนั้นคุ้มค่ามากๆลองมาสัมผัสสิแล้วจะรู้ขึ้นอยู่กับว่าคุณไปอยู่ที่ไหนคุณมาทำอะไรในเมืองไทยโซสตอร์บอกว่าฉันเคยเชื่อแบบนั้นเหมือนกันว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศในโลกที่สามจนกระทั่งฉันได้ไปสหรัฐอเมริกาหลังจากนั้นฉันรู้สึกเปลี่ยนไปทันทีรู้สึกว่าเมืองไทยเนี่ยดีที่สุดแล้วล่ะโทนี่ฟิลสันบอกว่ามีหลายปัจจัยที่ต้องพิจารณาไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานเอ่ยความสะดวกสบายความสงบเรียบร้อยการเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตทุกๆอย่างนั้นจะต้องมาประกอบรวมกันแล้วคุณจะตัดสินใจได้ว่าชอบหรือไม่ชอบลอนเนอร์บอกว่าฉันรู้สึกว่าคนที่บอกว่าไทยเป็นประเทศในโลกที่สามเขาคงไม่เคยมาเยือนประเทศนี้นะสิที่เนี้ยยอดเยี่ยมจริงๆตอนนี้ฉันได้ซื้อบ้านพักคนชราเอาไว้แล้วนะฉันตัดสินใจว่าจะย้ายมาอยู่เมืองไทยแน่นอนตอนที่ฉันเกษียณเบลลี่บอกว่าฉันได้มาเที่ยวเมืองไทยเป็นเวลาสามเดือนขอบอกเลยนะว่าฉันชอบประเทศไทยมากมีอะไรหลายๆอย่างให้สำรวจมากมายนาตาลีบอกว่าโอ้โหฉันขอบอกเลยนะเมืองไทยเนี่ยดีกว่าเมืองนอกหลายๆอย่างตอนนั้นฉันปวดท้องเกิดอยู่เมืองนอกนะคือต้องรอนานมากแต่อยู่เมืองไทยแป๊บเดียวก็ได้พบหมอแล้วล่ะเพรเปอร์บอกว่าขอบอกเลยว่าเมืองไทย Amazing จริงๆฉันเป็นคนอังกฤษตอนนี้ฉันย้ายจากอังกฤษมาอยู่ที่เมืองไทยเรียบร้อยแล้วล่ะไบรอันบอกว่าโอ้โหขอบอกเลยนะฉันน่ะมาจากสหรัฐอเมริกาพอฉันมาเที่ยวเมืองไทยแล้วกลับไปที่ประเทศตัวเองฉันรู้สึกว่าแบบโอ้โหคือคนละเรื่องกันเลยอะแดเนียลบอกว่าฉันเพิ่งไปกรุงเทพมาเมื่อสี่วันที่แล้วเองขอบอกเลยนะว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่สวยงามแล้วก็สะอาดมากๆเลยล่ะเทรินบอกว่าประเทศไทยเนี่ยทุกๆที่ฉันรู้สึกว่าเป็นสถานที่ที่แบบน่าท่องเที่ยวทุกที่เลยนะรู้ไหมฉันน่ะเพิ่มประเทศไทยเอาไว้ใน bucket list ฉันเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าฉันจะไปเที่ยวให้ครบทุกจังหวัดเลยมาตินบอกว่าฉันชอบประเทศไทยมากเป็นประเทศที่สวยงามแล้วก็น่าเยี่ยมชมมากที่สุดในโลกสำหรับฉันเลยเพราะอะไรรู้มาฉันน่ะชอบผู้คนที่นี่มากจริงๆบูเคลฟบอกว่าฉันชอบประเทศไทยเพราะว่าอากาศนั้นไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวมากจนเกินไป แม้จะบอกว่าสงสัยพวกเราคงจะต้องทำความเข้าใจสมัย ปกติแล้วโลกที่หนึ่งหมายถึงโลกตะวันตก โลกที่สองก็คือรัสเซียกับจีน ส่วนโลกที่สามหมายถึงโลกที่ยังไม่ค่อยพัฒนา ประเทศไทยเนี่ยไม่ได้จัดอยู่ในโลกที่สามนะ ฉันขอบอกเลยว่าตอนนี้ฉันมาอยู่เมืองไทย และทุกอย่างที่นี่ก้าวหน้าไปรวดเร็วมากๆ ฉันรักเมืองไทยจริงๆ และมีต่างชาติใช้ชื่อว่าจอยบอยบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำทางรายได้ ที่ถือว่าเลวร้ายมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อแค่เห็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ก็หลอกสายตาไม่ได้หรอก คนไทยส่วนใหญ่ยากจน แล้วก็พื้นที่ส่วนใหญ่ในประเทศไทยก็ยังคงสกปรก โดยแบรี่นาครีเอเตอร์มาบอกว่าเดี๋ยวนะ คุณเคยเห็นอะไรมาบ้าง คุณเคยมาสัมผัสเมืองไทยหรือเปล่า หรือว่าคุณอยู่แต่ประเทศทางตะวันตก ผู้คนที่นั่นนะแทบจะไม่มีเงิน ตอนนี้ใครๆก็พยายามจะหาทางอยู่รอดทั้งนั้นแหละ แต่กลับเรียกตัวเองว่าเป็นโลกที่หนึ่ง ฉันขอบอกเลยนะ คุณอาจจะเป็นคนที่ยังไม่เคยมาสัมผัสละสิไบรโอบอกว่าถึงแม้ประเทศไทยจะไม่ได้ perfect ไปซะทุกอย่าง เข้าใจว่าทุกประเทศก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี เหมือนกันทุกๆประเทศนี่แหละ แต่ว่าฉันรู้สึกว่าประเทศไทยเหมาะสำหรับอยู่อาศัยอย่างมาก นอกจากมีอาหารที่ดีแล้วผู้คนยังเป็นมิตร ทุกๆอย่าง ฉันรู้สึกว่าเป็นประเทศที่มีอิสระเสรี แม็กกี้ค่ะบอกว่าหากคุณต้องการความหรูหราในเมืองไทย คุณสามารถไปหาได้ตลอดเวลา กรุงเทพเชียงใหม่กระบี่ภูเก็ตสมุยแต่หากคุณเป็นกลุ่มชาวต่างชาติที่มาพักโฮสเทล แล้วจะมาหาโรงแรมถูกๆคืนละไม่กี่เหรียญ แล้วจะบอกว่าเมืองไทยเป็นประเทศในโลกที่สามแบบนั้นแสดงว่าความสามารถในการจ่ายเงินของคุณมีน้อย คุณต้องกลับไปพิจารณาตัวเองแล้วล่ะ บอบบี้บอกว่าระหว่างที่ฉันมาเที่ยวไทยฉันรู้สึกว่าใครก็ตามที่จัดประเทศไทยอยู่ในโลกที่สามก็ไม่เห็นสนใจ ขอบอกเลยนะว่าถ้าเกิดประเทศไทยจะอยู่ในกลุ่มของโลกที่สามและเป็นประเทศที่สงบสุขสวยงามขนาดนี้ ฉันก็เต็มใจที่จะรักและมาเที่ยวเมืองไทยอยู่ดี และต่างชาติอีกคนนึงค่ะ บอกว่าใครๆก็บอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศในโลกที่สามหรอ การที่จะอ้างว่าประเทศไทยเป็นโลกที่สามฉันขอบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระมากๆ มาดูสิแค่ในช่วงปีใหม่ที่เพิ่งจะผ่านมาเนี่ย ต้นคริสต์มาสในเมืองไทยอย่าต้นเบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะ และยังมีเทศกาลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นช่วงปีใหม่ มีจัดคอนเสิร์ตมากมาย โอ้โห เทศกาลในเมืองไทยเนี่ยมีเพียบ และเธอดูวัดในเมืองไทยสิ ยิ่งใหญ่จริงๆ คอนโดในเมืองไทย โอ้โห หรูหรามีเพียบ ห้างไทยไม่ต้องพูดถึง ติดอันดับโลกไปเรียบร้อยแล้วนะ ส่วนตึกสูงระฟ้าในเมืองไทย อย่าถามว่ามีมากแค่ไหนส่วนโรเตอร์บอกว่าจริงๆก็อาจจะใช่นะ ฉันคิดว่าเมืองไทยยังจัดอยู่ในโลกที่สาม เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ชาวต่างชาตินิยมมาเที่ยวพวกกรุงเทพภูเก็ต เป็นเมืองท่องเที่ยวยอดนิยมไง ทุกๆอย่างก็เลยพัฒนาไปได้ไกล แอนนี่ก็มาบอกค่ะ นั่นแหละคือความจริงรู้ไหมว่ามีคนไทยที่อยู่ตามชนบทในพื้นที่ห่างไกล พวกเขายากจน ฉันพูดได้เลย ยูซูบอกว่าคุณรู้ได้ยังไงว่าคนไทยที่อยู่ตามชนบทนะยากจน พวกเขาอะมีที่ดินมากมาย มากกว่าที่คุณรู้ซะอีก แซมบอกว่าพวกคนตะวันตกอะพยายามจะทำให้คนอื่นเข้าใจว่าประเทศอื่นนอกจากประเทศตัวเองด้อยพัฒนาแล้วก็ล้าหลัง เหมือนกับพวกแกะที่อยู่แต่ในฝูงของตัวเอง ทั้งๆที่ยังไม่เคยเปิดหูเปิดตาเลย ส่วนเบนค่ะ บอกว่าขอบอกเลยนะ ฉันคิดว่าไอคอนสยามตอนนี้ที่เมืองไทย เป็นแบบห้างที่ high-end เกรดเดียวกับดูไบมอลล์เลยนะ ขอบอกเลยไอคอนสยามในการตกแต่งด้านในและการออกแบบน่าดึงดูดและก็น่าทึ่งมากๆ แถมมองออกมาด้านนอกเห็นวิวแม่น้ำที่เป็นธรรมชาติมากๆ ส่วนคอนโดแถวนั้นสะดวกหรูหราระดับ high-end แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีการจัดงานเทศกาลและกิจกรรมอื่นๆมากมาย ฉันรู้สึกว่าการที่จะจัดให้ประเทศไทยอยู่ในกลุ่มของโลกที่สามเป็นอะไรที่เข้าใจผิดมากจอห์นควีโซค่ะบอกว่าหากใครคิดว่าประเทศในโลกที่สามคือประเทศที่ยังมีบางส่วนของพื้นที่ในประเทศตัวเองที่มีคนยากจนอยู่แล้วก็ลองไปดูที่สหรัฐอเมริกาสิโอ้โหขอบอกเลยนะ ว่ามีหลายพื้นที่ที่มีคนยากจนแล้วก็แบบไม่มีความสะอาดเลยสกปรกด้วยถ้าเกิดว่าจะตัดสินใจแค่นั้นสหรัฐอเมริกาก็จัดอยู่ในโลกที่สามเหมือนกันนะโมฮัมหมัดบอกว่าใช่ฉันคิดว่าประเทศไทยจัดอยู่ในโลกที่สามเพราะอะไรรู้มาลองไปดูเงินเดือนเฉลี่ยของเขาสิคนไทยส่วนใหญ่เงินเดือนเฉลี่ยน้อยมากๆแล้วก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับค่าเช่าคอนโดคุณก็จะยิ่งเห็นภาพชัดเจนเพราะอะไรรู้มาพวกค่าเช่าคอนโดราคาคอนโดในเมืองไทยเนี่ยราคาถูกมากซึ่งนั่นน่ะแสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ยากจนแล้วก็จัดอยู่ในโลกที่สามยังไงล่ะแล้วก็มีคอมเมนต์จากเขมรนะคะบอกว่าภาพที่เห็นเนี่ยคือความสวยงามในกรุงพนมเปญไม่ใช่กรุงเทพนี่คือความภาคภูมิใจของชาวกัมพูชาทุกคนโดยมีคนไทยหลายคนเลยนะคะมาคอมเมนต์บอกว่าไปจัดการตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะแล้วก็มีคนบอกว่าขอเลยเอาง่ายๆนะจุดพลุให้ได้เหมือนประเทศไทยก่อนละกัน <laughs> ส่วนเราคนไทยนะเรารู้อยู่แล้วว่าประเทศไทยเราเป็นยังไงบ้างสำหรับแอดมินภูมิใจมากๆใน safe zone ของตัวเองค่ะและเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับการที่ต่างชาติเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศในโลกที่สามอย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะจุ๊บ